วันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ มิกซ์มอลล์ หาดราไวย์ ในการแถลงข่าว นายโสภณ สุวรรณรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานการแถลงข่าว ผู้ว่าราชการจังหวัดพบสื่อมวลชนสัญจร พร้อมด้วย นายพิชัยยุทธ สิงห์สหาย วัฒนธรรมจังหวัดภูเก็ต พลตำรวจโทธรากร พิกุลแก้ว รองผู้กำกับตม.จังหวัดภูเก็ต นายเลิศชาย หวังตระกูลดี ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานภูเก็ต นายธนากร ประทีปแสนสุข Managing Director บริษัท ซุปเปอร์ดอท อีเวนต์ จำกัด นางสาวสุวิมล ชีวพิทักษ์ผล Marketing Manager บริษัท ซุปเปอร์ดอท อีเวนต์ จำกัด นายทิติติ ถนอมศักดิ์ พี อาร์ Manager บลูทรีภูเก็ต สุรัตน์ กันทธนกิจ ผู้จัดการบริษัทภูเก็ตไนน์ จำกัด ร่วมแถลงข่าว และมีนายโสภณ เขี้ยมการ ประชาสัมพันธ์จังหวัดภูเก็ต นายวิมล หนูแก้ว ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ต นายทชนพรหมสมสุข ผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ต และสื่อมวลชน เข้าร่วมและรับฟังการแถลงข่าว
งานของเราภูเก็ตไนน์เราจะจัดราวายาน่า Water Fest นะครับผมด้านหน้า อาคารของตัวมิสมอลของเรานะฮะจะเป็นลานกิจกรรมที่เราจะจัดในวันที่ สิบสาม นะฮะตั้งแต่เวลาบ่ายโมงไปจนถึงประมาณ สองถึงสาม ทุ่มนะฮะโดย
มาพูดถึงตัวผมผมธนากรประทีปแสนสุขนะครับเราก็จะมาพูดถึงตัวงาน Alive Beach on Cloud นะครับที่จะจัดขึ้นที่ทาง สวนน้ำบลูทรีนะครับในวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนนี้นะครับ ตัวรายละเอียดของกิจกรรมเราเนี่ยจริงๆคือเราอยากจัดสร้าง กิจกรรมนะครับที่มันสนุกปลอดภัยนะครับแล้วก็ไม่ได้ลำบากนะครับให้กับทางประชาชนหรือว่านักท่องเที่ยวต่างๆที่เข้ามาร่วมงานนะครับทางพื้นที่บลูทรีเนี่ยเนื่องจากว่ามีสวนน้ำอยู่แล้วนะครับเราก็เห็นว่าเราสามารถที่จะเข้าไปผสมผสานเนี่ยวัฒนธรรมไทยของเรานะครับเข้ากับกิจกรรมของทางบลูทรี
โอเคค่ะ ก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ ก็ ทรายนะคะเป็น Marketing Manager ของทาง Superdot Event นะคะ ก็วันนี้ก็อยากฝากพี่ๆลบ เรื่องการประชาสัมพันธ์ด้วยของตัวอีเวนต์ตัวนี้ค่ะทรายเชื่อว่าตัวนี้ค่ะจาก จริงๆเนื่องจากยอดจองออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะ เป็นชาวต่างชาติค่อนข้างเยอะเนาะทรายเชื่อว่ากิจกรรมตัวนี้ค่ะก็สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาที่ภูเก็ตได้เป็นจำนวนมากนะคะแล้วก็ อย่างที่คุณธนากรแจ้งไปนะคะก็เราอยากส่งเสริมการท่องเที่ยวภูเก็ตด้วยนะคะแล้วก็ อยากเชิญชวนพี่ๆทุกท่านนะคะแล้วก็เชิญชวนชาวภูเก็ตทุกท่านไปร่วมจอยอีเวนต์นี้กันนะคะแล้วก็อีเวนต์นี้นะคะจัดวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะคะที่สวนน้ำบลูทรีภูเก็ตนะคะโอเคค่ะ
เทศบาลตำบลราไวย์เราได้ร่วมกับทางภาคเอกชนภูเก็ตไนน์จัดกิจกรรมมหกรรมสงกรานต์ขึ้นที่หาดราไวย์แห่งนี้นะครับก็ถือว่าปีนี้เนี่ยเราจัดค่อนข้างจะยิ่งใหญ่นะครับในช่วงเช้านะครับ <coughs> เราก็จะมีในเรื่องของ ทำบุญ ตักทำบุญตักบาตรแล้วก็มีการสรงน้ำพระรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ในพื้นที่นะครับแล้วก็มีการปล่อย สัตว์น้ำก็คือเต่าทะเลที่หาดราไวย์แห่งนี้นะครับเพื่อที่จะให้ทุกคนนั้นได้อนุรักษ์ในเรื่องของ สัตว์ทะเลแล้วก็อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็ในช่วงบ่ายเราก็ได้มีกิจกรรมดีเจมาสร้างความสนุกมาสร้างสีสันให้กับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาเที่ยวในพื้นที่ของตำบลราไวย์หาดราไวย์แห่งนี้นะครับเราจะมีนักท่องเที่ยวในแต่ละปีเนี่ยมาเป็นจำนวนมาก ในปีนี้เราก็จะเพิ่มความสนุกสนานโดยนำดีเจดังๆดาราดังๆมาจาก ส่วนกลางในกรุงเทพมีทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติมาสร้างสีสันตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงสองทุ่มนะครับที่หน้าบิ๊กมอลล์แห่งนี้ก็จะสามารถที่จะนักท่องเที่ยวมาร่วมสนุกสนานกันได้แล้วก็ในพื้นที่ราไวย์เรามีสถานที่ท่องเที่ยวที่ สามารถที่จะดึงดูดนักเที่ยวเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแหลมพรหมเทพนะครับหาดในหานแหลมกระทิงผาหินดำและเรามีตลาดซีฟู้ดที่สำคัญของจังหวัดภูเก็ตซึ่งเป็นแหล่ง ตลาดซีฟู้ด สดๆนะครับที่มาจากพี่น้องชาวประมงแล้วก็มาบริการให้กับนักท่องเที่ยวฉะนั้น ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวนะครับเดินทางมาเล่นสงกรานต์ใน วันที่สิบสามนะครับที่หาดราไวย์เรามีจะมีจุดบริการน้ำให้อำนวยความสะดวกมีเจ้าหน้าที่ดูแลอำนวยความสะดวกในเรื่องของการจราจรนะครับดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวทุกท่านด้วยนะครับก็ยินดีเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านครับ